เฮ้ยเฮียไม่เอาคำบักใหญ่เหรอ
แสบบอไหมลืมดูดังดำ
ถ้าหยำแม่งก็กอดกูล่ะ
โอ้โหเต็มออกมาได้เนี่ย
สวยเยี่ยมโป่ง
เอา
สวนสวนกันเยี่ยมโป่กันเยี่ยม เอามึงไปหยังตีมันบ่
มึงตีบอกความมามึงอ่ะ
ตีกับบักดินบ่
สตีฟได้วะไอ้เหี้ยน้องบอสเลย
อู้บอสอูมามี มึงหยำท่าไหนวะ
โชว์กินแตงโมไอ้โชว์กินแตงโม
ลองกินแตงโมไอ้ไอ้เบิ่งแน่
น้องกินแตงโม
แม่แม่พี่ขอกินไป
เอาเบ้กินแตงโม
ไฟยาไฟ
เบ้กินแตง
นี่งุนงิด
เบ้กินแตงโมโชว์ดิ
ใจมึงนี่บักตัดเสียกูดำเหรอเบ้นดูดูดังดำ
กินแตงโมดิเบ็ด
เบ้กินแตงโม
เอามาให้บักเบ็ดอีโอ้ บักเบ็ดมันอยากกิน โอ้โห
แม่งหยำเขาบักไงแล้วอ่ะ
อย่า
เทใส่ส่วน
ไม่เอาไม่เอา
อีพี่มึงเทใส่มันเพื่อ
อีวีมันว่าเอาอ่ะ
หัวปลาไปล้างถ้วยปลาไปล้างถ้วยปลา
ด่ามัน
เออ ด่ามันดูอีมาม่ามัน
อ่ะลองน้องกินไหม
กินกินมันแสบแสบแสบ
พ่อไปเก็บปลาบอล
เอามาคลุกก็มีนี่แสบเลย
เบสท้อ
เบ้มีดังดัง
เบสอินไป
อร่อยนะ
เบสอินไปเบส โอ้โห
ไปเอาอีกบอไปเอาอีกบอ
ป้าไปเอาอีกปะ
ตอนมันแขนมันไงก็แขนกูอีก
แม่งมันนี่ว่ะแม่งกระเพาะง่ายเลยว่ะ
เอาไปบ่เอาจนเนี่ย
อีพิมพ์น่ะเบสบอลซ้อนเนี่ย เดี๋ยวเฮ็ดให้มันไหม
โอเคว่าเอาแล้ว
เอาถึงเลยเนาะ
เงาะปลาห่อไปเก็บปลา ปลาห่อไปเก็บปลา เบี้ยจะกินอีกแล้ว
กินอีกไหม
คือจังคนอื่นคือจังคนแบบถูกมาใหม่ๆ เบสบอลซ้อนเป็นบ่ นะ นะไปดูไม่ดังดำโอ้ โอ้ใช่ส่ง
โอ้ยเหี้ย เบ้บอก หลานเฮ้ย เฮ้ย
เออ
หลานเฮ้ย
เบสอะไรอยากได้เอียดวะ
เอาอีกอย่างอ่ะเอาอีกสิ
ไปไปไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไพ่ไปเอาให้ไหม
จานเนี่ย
เดี๋ยวไอ้ไพ่ไปเอาให้ไหม เฮ้ยเบสตัวยังเนี่ย
เอาใส่บอกเบสเลย
ไปเอาจานไปนะ
เออเอาให้มันดีบอสมันสิเล่นในเบสเออบอส
มันอันนี้เลยต่อเลย
อร่อยมันกินได้มันกินได้
มันกินได้เบส
ยำยำยำเลย เฮ้ยมึงเยอะ
มันเอามาจากไหนอ่ะ
เอามามันเอามาจากสวิตเซอร์แลนด์อ่ะ
เออมาได้สวิตเซอร์แลนด์อ่ะ
เออกูเอา
ตัวนี้ตัวนี้กระเสียบตัวนี้
เอิมเอิมมาเอิมเอิม
ตัวนี้กระเสียบนี่มันมากินทานเอาให้มันขึ้นถึงทานโลกใช่ไหมเอาเอามันขึ้นถึงทานเออ
เงาหัวจุ่มเลยเหรอ
มันมากินเขาเขาให้มันกินเนี่ยนี่เอาแตงโมให้มันกินเนี่ย
เออ
แตงโมให้มันกินเออเย้พี่ใจรักสัตว์อ๋อมันกะวางไว้
นี่
มันคือคำไงล่ะวะ
ลูกให้มัน วางไว้วางไว้เอาวางไว้
เอาเอาเอา
ของเบสเนี่ย
เอามาวางไว้ให้มันกินวะเอานี่ชิ้นนี่ให้มันกิน
คือมึงเอามา ของเบสเนี่ย
เออเอาไป
กูเต็มแล้ว
ของเบสเรากูเตะเลยกู
อ่ะให้มันกินแตงให้มันกินแตง
ตีให้หน้าแล้วกู
ให้มันกินแตงเอออร่อยแซ่บ
เดี๋ยวมันกินทำไม
เอ๊ะ
เดี๋ยวเอาเอาเอา
เอาปลาลองเอาให้มันก่อหำมึง
ดึงออกดังห้ำรุดอ่ะ
บิมน้องมึงว่ามันหนักขนาดไหนกูว่ามีสามสิบ
เออมันเป็นของของเบสเนี่ย เอามา
ให้มันบ่
ไม่ดอก
บ่
บ่ให้
เป็นของของเบสเนี่ย
มันบ่เป็นแมงคาม
แม่นแม่นแม่นมันบอก
แมงคามโตผูหรือโตผู
แมงคามถือจานปลาเหลืองเต
ตัวผู้ตัวแม่
เออ
อะเลย
แมงคามโตผูหรือโตผู
เออ ตรงเนี้ย
อันนี
เฮ้ยก็หั
เอ๊ะ
้
ว
คนจริงอ่ะ
ก็รู้ว่าตัวเมียเหรอ
เอาแล้วมันสีกันท่าไหน
มันเป็นตัวเลยเนี่ยเออ
จับใส่กระเป๋า
เฮ้ยแม่งโคตรเท่
จับใส่กระเป๋าคนละย่างชอบไอ้สัตว์
นอ
โคตรจับ
นี่เอามันใส่ถุงเสีย
นี่เอาเต้นี่แม่เบส
เบสนี่ใส่มึงนี่เบสใส่มึงน่ะ
ใส่กระโจกกันนะ
นี่ ใส่ถุงเสียนี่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 ของมากายอยู่นี่
มันกอกอหัวน้องอ่ะ
เออเนี่ย
เอาไปให้แม่ปูเบิ้ง
เออ
กลับบ้านไปแม่ปูเบิ่งเด้อกลับบ้านไปบ่หายใจแล้ว
เด้อเจ๊บ้า เออมาเฮาไปหาซื้อแล้วกินปลา
บ่เอาเนื้อให้มันกินเด้
เออเอามาอีกเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิดแล้ว
มันคำ
เดี๋ยวมือเดี๋ยวมือนะเอาให้
เออมึงมึง
คำตัวเนี่ย
เออเอาตัวมีขามบ่
เฮ้ยเอาเอาตัวแล้วมีวะเนี่ยตัวแล้วมีเอาวะ
เอาอยากเอานี่
เออเอาเอา เอาตัวมีขามบ่
เอ อ
เอาตัวนี้
เอาตัวมีขามบ่
น้องน้องงั้นเรากินของกินบ่
เบียดยิ้มไหมเบียด
โอ้
โอ้ยเย็บ
โอ้
ยังไงกักเขาเว้ย
อีพิมพ์เหนือมาใส่ซอนอ่ะ
เอาอีกบ่เบียดเอาอีกบ่
เอาอีก
เอาอีกไปอันนี้เด้เบียดอันนี้เด้เบียดเบียดอันนี้ไหมนี่ไหมเนื้อกินไหมนี่ไหมเอาอีกบ่เนี่ย นี่ไหม
เนี่ย
โอ้ย
กินแล้ว
บักหลาบ่ใส่ซอนเป็นบ่ผู้ใดใส่ให้
ยิ้มลาเนาะป้าเอาถ้วยไปไว้
เนี่ยอยากก็ไม่ค้างสามตัว
โอ้น้ำเนี่ย
โอ้ เกินไป
สามตัวสามตัวเขาสามสิดอกนี่
เบสเบสแสบปะ เบสแสบปะ
มันมันนี่แม่มันนี่แม่
ไอ้เฮ็ดกับลานอ่ะคือตาแต่อ๋อไม่ครับเชื่อของ
มันดูฉีดังดำ
เฮ้ยผู้สาวมาแล้วไหม ผู้สาวเบียดมาแล้ว
กูนะกู
คิดจิ้ม
เฮ็ดได้ก่อน
เร็ว
เอาไปให้